สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยกับพรบอำนวยความสะดวกนะครับนับจากนี้ทุกอย่างจะมีความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับและที่สำคัญก็คือว่าการใช้เวลาในจำนวนหนึ่งจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะว่าทุกหน่วยงานมีความพยายามที่จะทำให้ประชาชนนั้นได้รับประโยชน์ได้รับความรวดเร็วในการทำงานมากที่สุดนะครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างดียิ่งนะครับจากท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับท่านสำรวยแดงด้วงครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับท่านศักดิ์เสกขุนทศครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับท่านสุรังคณาวายุภาคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับต้องถามอย่างนี้ฮะกรมพัฒน์ในสายตาของผมเนี่ยก็จดทะเบียนอะไรธรรมดา รู้สึกอย่างนั้นนะฮะไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่พอมีเรื่องของการพัฒนาการอำนวยความสะดวกอะไรที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างครับ
คือในสิ่งที่มีพรบอำนวยความสะดวกขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือเอาประชาชนเป็นตัวตั้งแหละเนื่องจากว่ามันมีกฎระเบียบบอกว่า รัฐบาลเนี่ยจะต้องให้ความสนใจแล้วล่ะว่าการให้บริการเนี่ยจะต้องโปร่งใส
ครับ
นะครับระยะเวลาเอกสารต่างๆเนี่ยการจะเรียกเอกสารเนี่ยก็คือจะต้อง เอ่อมีความชัดเจนนะครับจะเรียกเพิ่มไม่ได้อะไรประมาณนี้ระยะเวลาก็จะต้องบริการให้แล้วเสร็จภายในกำหนดอันนั้นอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ที่เราให้บริการโดยปกติเนี่ยการให้บริการของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เราพัฒนามาโดยตลอดจากที่ที่เป็น paper ซึ่งใช้เวลา สองถึงสาม เดือนมาเหลือเจ็ดวันจนกระทั่งเนี่ยเราเราพัฒนาเป็นหน่วยงานแรกที่เรา re-engineering นะครับระบบราชการนะครับแล้วก็จนเราพัฒนามาสู่ระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับที่ผ่านมาคือด้วยตัวของกรมเองแล้วเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงจากหน่วยงานรับจดแจ้งอะไรพวกนี้อยู่แล้วซึ่งหลายคนอาจจะพอได้ทราบกันอยู่ที่ผมถามตอนแรกอาจจะรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าจริงๆก็มีการพัฒนามาก่อนเพราะว่าเรามี Single Window มาที่นี่ทีเดียวเรื่องของภาษีก็ได้เรื่องของแรงงานก็ได้แต่ส่วนหนึ่งที่ได้เข้ามาตอนนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นไหมครับเพราะว่าประชาชนต้องได้ประโยชน์สูงสุดต้องเร็วขึ้นต้องไม่มีนู่นต้องไม่มีข้ออ้างนู่นนี่นั่นมันทำให้กระบวนงานเปลี่ยนแปลงมากขึ้นไหมครับ
คือโดยกระบวนงานเนี่ยนะครับคือจากเดิมเนี่ยเราเป็นกรม
จากเดิมก็เร็วอยู่แล้วนะฮะได้รับรางวัลอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ
เร็วอยู่แล้วค่ะ เราเป็นกรมพัฒนากรมทะเบียนการค้าเดิมมาก่อนนะครับ
อ่าชื่อมันเป็นอย่างนั้น
ชื่อเป็นอย่างนั้นหลังจากนั้นเนี่ยเราพัฒนามาเป็นกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเรามีภารกิจเพิ่มนะครับโดยภารกิจของเราเนี่ยก็จะมีทั้งด้านบริการจดทะเบียน
ครับ ครับ อืม
บริการข้อมูลธุรกิจนะครับเราเราให้บริการจดทะเบียนเหมือนกับเป็นต้นสายปลายทางธุรกิจนะครับคือก่อให้เกิดนิติบุคคลในขณะเดียวกันถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเลิกชำระบัญชีอะไรต่างๆเนี่ยการจบ
ครับ ครับ
การ คล้ายๆกับว่านิติบุคคลเกิดขึ้นก็มาจดที่นี่เปลี่ยนแปลงก็มาจดที่นี่การเลิกเสร็จการชำระบัญชีก็มาจดที่นี่นะครับนอกจากนั้นเรายังมีภารกิจในด้านการให้บริการข้อมูล
อืม
บริการ ส่งเสริมพัฒนาธุรกิจที่เพิ่มเข้ามา
ครับ
นะครับซึ่งจะเป็นเรื่องส่งเสริมธุรกิจให้มี ให้ เอส เอ็ม อี นะครับในเรื่องของ เอส เอ็ม อี เนี่ยให้
ครับ
ให้มีการประกอบธุรกิจเนี่ยให้มีมาตรฐาน
อืม
จนกระทั่งไปสู่อินเตอร์นะครับหมายถึงว่าสามารถไป matching ในต่างประเทศได้นั่นก็เป็นส่วนภารกิจที่เพิ่มเข้ามาของกรมครับ
ครับท่านบอกครับบางบางหน่วยงานเนี่ยก็มาอย่างนี้เนี่ยมาแนวนี้พอเราไปเสริมตามพรบเนี่ยทุกอย่างมันก็แข็งแรงขึ้นแต่บางหน่วยงานผมว่ากระดาษยังคงสำคัญขั้นตอนยังคง แหมผมใช้คำว่ายังยังคงช้าอยู่เนี่ยพอเราก้าวเข้าสู่การเป็นรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์อะไรที่เป็นส่วนที่จะไปขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
คืออย่างแรกก็คือว่า อย่างอย่างกรณีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเราไม่ค่อยห่วงเพราะว่าท่านได้มีการนำระบบมาถึงแล้วนะครับ
เดินไปก่อนอยู่แล้ว ครับ
แต่ยังมีอีกหลายหน่วยงานที่ไม่มีความพร้อมอาจจะเป็นเพราะเรื่องของขาดแคลนบุคลากรขาดแคลนงบประมาณนะครับตรงนี้เองเนี่ยสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะเราก็จะเข้าไปช่วยหน่วยงานภาครัฐในการที่จะยกระดับเขาเนี่ยสามารถเอาไอทีไปใช้ ให้ให้ให้เก่งเหมือนกับทางทางกรมอย่างนี้นะอันนี้คือหน้าที่ของทางทางสำนักงานครับ
ครับ ครับแต่บาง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 หน่วยงานก็ไม่ได้หมายถึงการรับจดรับแจ้งหมายถึงตัวตัวข้อมูลฐานข้อมูลที่อยู่ถ้าเป็นกระดาษสเปะสปะบางทีจะไปขอข้อมูลก็จะไปหาอะไรนี่ยากเหลือเกินเขาต้องปรับตัวเองเข้าในการที่จะเอาอันนี้ไปอยู่บนโมบายเป็นอยู่บนอินเทอร์เน็ตอยู่บนแอปตรงนี้เราเข้าไปเสริมเขายังไง
ใช่ครับตัวอย่างเช่นเรื่องของการพัฒนา mobile app เนี่ยนะครับสิ่งที่ทางสำนักงานเองเข้าไปช่วยก็มีตั้งแต่ไปพัฒนาให้สำหรับกรมที่อาจจะไม่มีความพร้อมนะครับ
ครับ
ไปให้คำแนะนำว่าจะต้องพัฒนาอย่างไรนะครับไปเชื่อมต่อข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐที่มีความจำเป็นที่ต้องเชื่อมต่อกันนะครับตรงนี้เองนี่ฮะ
ครับ
เราเราหวังว่านะครับว่าการที่ที่หน่วยงานภาครัฐเนี่ยได้เห็นว่าการเอาไอทีมาใช้เนี่ยแล้วมันตอบโจทย์ความต้องการประชาชนเนี่ยจะได้เป็นตัวอย่างให้หน่วยงานอื่นช่วยกัน
ครับ
พัฒนาไปสู่ที่ที่เจตนารมณ์ของพรบอำนวยความสะดวกต้องการให้เป็น
ครับยากไหมครับเพราะว่าบางส่วนเนี่ยต้องแปลงจากกระดาษเป็นข้อมูลแล้วแปลงเป็นจากข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยกลายมาเป็น format ที่จะต้องไปไปบริการตรงนี้มากเนี่ยหรือว่าวันนี้ทำได้เยอะมากน้อยขนาด
จริงๆเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยฐานข้อมูลหลักๆของประเทศที่เป็น คล้ายๆกับ ฐานข้อมูลที่ทุกคนต้องเอาไปใช้เนี่ยเป็นอิเล็กทรอนิกส์เกือบหมดแล้วนะครับ
อืม
ก็จะเหลือแต่หน่วยงานที่เอาฐานข้อมูลพวกนี้เอาไปใช้งานต่อตรงนี้ก็มีความหลากหลาย
ครับ อืม
นะฮะอาจจะพร้อมไม่พร้อมบ้างซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราอยากจะผลักดันให้รีบรีบให้เก่งๆเหมือนกันนะครับจะได้สามารถบริการประชาชนได้รวดเร็วทันใจขึ้น
ครับ ครับผมเคยได้ยินแล้วก็เคยเคยได้ฟังมาบางอย่างก็คือว่าฐานข้อมูลจากรัฐนี่แหละถ้าหากมีการจัดการที่ดีเนี่ยประชาชนเอาไปใช้ได้เกิดประโยชน์เอาไปเขียนแอปพลิเคชันเอาไปทำอะไรต่อมีอะไรได้เยอะแยะมากมายอย่างทุกวันนี้ถ้าผมจะง่ายๆอยากจะรู้ราคาที่ดินผมประเมินเท่าไหร่ผมคลิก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 นึงก็รู้ถ้าผมไปทำแอปพลิเคชันนู่นนี่นั่นก็สามารถที่จะทำได้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางทางกระทรวงไอทีเองเนี่ยเราผลักดันเรื่องของการเปิดข้อมูล
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการเอาข้อมูลที่เป็นสาธารณะของภาครัฐเอามาเปิดเพื่อจะเกิดการพัฒนาแอปต่อยอดให้กับทาง ประชาชนผู้ประกอบการต่อไปได้
ครับท่านผอครับเรื่องของความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเราเปิดก็หมายถึงว่าการเอาไปใช้ประโยชน์แต่เปิดมากเกินไปหลายคนก็มีความกังวลทั้งความเป็นส่วนตัวทั้งเรื่องของ โจรทางอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้เราดูแลเรื่องนี้ยังไงฮะ
ค่ะเราก็ ต้องยอมรับนะคะว่าวันนี้ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ตประโยชน์ของ ไอ ที มันมาพร้อมกับความเสี่ยงเหมือนกัน
ครับ
แต่ความเสี่ยงนั้นบริหารจัดการได้ถ้าเราดูแลมันเป็นนะคะฉะนั้นหน้าที่ของสพทเอดาที่อยู่ภายใต้กระทรวงไอทีก็ไปช่วยสนับสนุนส่วนนี้ เช่นไปติดตั้งระบบที่ alert เตือนมาว่าณวันนี้มันมี pattern ของความเสี่ยงที่ดูแล้วน่าจะเป็นเข้าข่ายโจมตีนะจะต้องแก้ปัญหายังไงรับมือยังไง
อืม
แล้วก็จะเห็นได้ว่าการอำนวยความสะดวกนั้นมันจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงาน
ครับ ครับ
แปลว่า จากเดิมซึ่งเราเคยดูแลระบบเราดีนะคะพอมันข้ามหน่วยงานปั๊บเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ตรง part นี้เราเข้าไปดูแลเป็นพิเศษนะคะเราเข้าไปดูแลอีกส่วนนึงก็คือส่วนที่เป็นเรื่องมาตรฐานของข้อมูล
อืม
เราไปดูเรื่องมาตรฐานของแบบฟอร์มต่างๆเพื่อให้การส่งข้อมูลระหว่างหน่วยงานนั้นมันคุยกันเรื่องทางเทคนิค จากเดิมซึ่งเราเห็นด้วยตาเนี่ยเราอาจจะนึกว่าจริงๆมันง่ายที่เดียวเองแต่จริงๆเทคนิคมันไม่รู้เรื่องไม่อ่านอ่านภาษาไม่ออกก็ต้องมานั่งจัดการกันคุยกันเคลียร์กันค่ะ
อืม รวมไปถึงเรื่องของการลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือการ verify เรื่องของความถูกต้องหรือพวกนี้พวกนี้เกี่ยวไหมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยตามจากกรมพัฒน์มาเนี่ยบางเรื่องเดินหมดละแต่กฎหมายไม่เดินหรือว่าเรื่องความปลอดภัยเรื่องของการลงนามอะไรนี้มันไม่เดินมันก็มันก็ติดขัดอยู่เหมือนกันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องทำด้วย
จริงๆตัวกฎหมายรองรับลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์แล้วนะคะ
ครับ
เพียงแต่เราจะเลือกประเภทหรือชนิดไหนมาใช้
มันก็มีระดับความปลอดภัย
แล้ว ใช่ค่ะแล้วเราและมันเหมาะกับบริการที่เราจะให้บริการด้วย
อืม
นะคะยุ่งยากซับซ้อนไหมเป็นค่าใช้จ่ายไหมสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ก็รวมอยู่ในนั้นด้วยค่ะ
ครับอนาคตที่เราได้ก้าวเข้าสู่การที่จะต้องมองประชาชนเป็นฐานที่ตั้งแล้วก็เร็วขึ้นปลอดภัยขึ้นสะดวกมากขึ้นเนี่ยเราจะจะจะต้องทำอะไรเพิ่มที่อีกเพราะว่าอย่าง e-document หรือว่าหลายๆอย่างมัน e กันมากขึ้นเนี่ยมันสามารถนำมาใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างตามตามทิศทางที่กรมได้มองเอาไว้
ครับเดิมเดิมทีนะฮะหมายถึงว่าหลังจากที่เราเป็นหน่วยงานให้บริการเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีเรื่อง e-certificate
อืม
นะครับหมายถึงว่าการขอหนังสือรับรองทางทะเบียนเนี่ยตามปกติเนี่ยประชาชนทั่วไปก็จะต้องมาที่กรมนะครับหรือมาสำนักงานถึงจะขอได้ปัจจุบันเนี่ยเรามี
อืม
สามารถขอทางผ่านผ่านทางแบงค์นะครับ
อืม
โดยหน่วยงานสพทอเนี่ยก็จะเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนในเรื่องให้เราเป็นหน่วยงานหมายถึงกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเป็นหน่วยงานสิ่งพิมพ์ออกเพราะฉะนั้นเอกสารที่พิมพ์จากแบงก์ก็จะถือว่าเป็นเหมือนต้นฉบับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็จะไปสามารถขอหนังสือรับรองจากทางแบงก์เป็นอีกช่องทางหนึ่งในขณะเดียวกันเนี่ย
แต่นี่ก็จะวิ่งมาที่กรมหรือจะเป็นสาขาของกรมที่อยู่จังหวัดต่างๆนั่นก็ถือว่าเร็วแล้วนะแต่แบงก์มันอยู่ทั่วประเทศเนี่ยอันนี้เร็วกว่ากัน
ครับ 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 ครับผมก็คือในส่วนนี้
อ่า
เราก็จะมีพัฒนาทางทางด้าน e-filing หมายถึงว่าต่อไปเนี่ยเราก็จะสามารถยื่นงบการเงินทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ไม่ต้องขนมาปึกซีล็อกสามชุดสี่ชุดไม่ต้อง
ครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งก็คือเราจะมีการพัฒนาเราเราเรียกว่า e-registration ซึ่งเป็น
ครับ
การจดทะเบียนทางอินเทอร์เน็ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคือหมายถึงว่าจะเป็นทางธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เลยอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องมีการพัฒนาต่อไปในปี หกสิบ นี่ก็จะได้ใช้แล้วนะครับ
ครับครับ
นอกจากนั้นก็จะเป็นการเชื่อมโยงละหลังจากที่เรามีข้อมูลที่เป็นคลังข้อมูลธุรกิจเนี่ยเราก็จะหมายถึงว่า
อืม ครับ อืม
ในเมื่อเราเป็นคลังข้อมูลธุรกิจเนี่ยในส่วนที่หน่วยงานอื่นจะเอาไปใช้
วางอนาคตให้กับประเทศสภาพงสภาพัฒน์มองเห็นทิศทางอะไรพวกนี้เขาต้องเอาไปใช้ด้วย
ครับ ครับ หน่วย งานอื่นจะมาใช้ยังไงอย่างเช่น บี โอ ไอ หรือว่า
อืม
หน่วยงานอื่นที่เป็นภาคราชการที่จะไปต่อยอดหรือเป็นหน่วยงานที่ต้องตรวจสอบข้อมูลเนี่ยคือ
ครับ
จะได้ใช้ข้อมูลโดยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางภาครัฐบาลทาง หน่วยงานรัฐบาลทางสรอกับทางสพทอเนี่ยก็จะมีส่วนผลักดันให้กรมเนี่ยคือพัฒนาระบบร่วมกันนะครับ
ครับ ครับถามท่านผออย่างนี้ครับอันนี้เราเห็นจากตัวอย่าง ยังมีบางหน่วยงานหรือว่าบางบาง architecture ที่เราจะไปวางแบบที่เป็นสถาปัตยกรรมที่ให้เกิดประโยชน์ใหม่ๆเราส่งเสริมเพราะบางอย่างเราไม่รู้หรอกว่าหน่วยงานนี้องค์กรนี้ก็จะสร้างอะไรขึ้นมาได้บ้างแต่ถ้าเกิดเขารู้เครื่องมือตรงนี้มันอาจจะผุดขึ้นมาได้อีกเยอะแยะเนี่ย
ใช่ครับนั่นคือ
ตอนนี้เราทำยังไง
สิ่งที่เราทำก็คือว่าลักษณะธรรมชาติของการทำธุรกรรมภาครัฐเนี่ยมักจะร้องขอเอกสารอีกกรมหนึ่งหรืออีกหลายกรมนะครับอย่างกรณีที่เราจะนำร่องกับทางทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าคือว่า
ครับ
สำเนาไอ้ต่างๆที่จดทะเบียนต่างๆเนี่ยจากเดิมที่ประชาชนจะต้อง เอาไปไปแจ้งในการทำธุรกรรมเองเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าหน่วยงานที่เป็นต้นแบบของข้อมูลเนี่ยส่งหลังบ้าน
เขาส่งระหว่างกันหลังบ้าน ลิงก์หากัน
อ่าครับเป็นเป็นเป็นไปได้ไหมเหมือนตอนนี้จริงมันเกิดขึ้นแล้วอย่างเช่นกรณีของไปทำพาสปอร์ตเนี่ยเราไม่ต้องเอาเอกสารสำเนาอะไรเลย
อืม
นะครับแต่นั่นคืออันนั้นคือสำเนาทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชนอันนี้เรากำลังพูดถึงสำเนาทะเบียนการค้า
ก็เขาเขาใช้เลขเดียวกันแล้วเนี่ยฮะ
ใช่ครับเลขสิบสามหลักแล้ว
พอใช้เลขเดียวกันทุกอย่างมันก็เร็วขึ้น
ใช่ครับไม่ได้เร็วขึ้นนะคือไม่จำเป็นจะต้องเอาสำเนาไปทำเลย
เออ
และก็เร็วขึ้นใช่นะเร็วขึ้นเพราะว่าหน่วยงานภาครัฐก็จะคุยกันหลังบ้านเลย
มันจะมีโอกาสได้มากกว่านี้ไหมที่องค์กรอื่นๆผมผมจะไปปลุกให้เขาตื่นตัวหรือเขาไปนั่งดีไซน์กันว่าฉันเองเคยเกี่ยวกับหน่วยงานนู้นฉันเองเคยเกี่ยวกับหน่วยงานนี้หรือประชาชนเขาเคยเชื่อมกันไปมาเนี่ยเราจะไปปลุกให้เขาเกิดการใช้
นั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่เราจะทำไปก็คือว่าเนื่องจากจะต้องมีศูนย์กลางที่จะต้องแลกเปลี่ยนสำเนาต่างๆของภาครัฐเข้าด้วยกัน
ครับ
วันนี้เราเริ่มจากการนำร่องทะเบียนการค้ามาที่ของทาง บี โอ ไอ
ครับ
นะครับในอนาคตต่อไปเราก็จะไปเอกสารอื่นสุดท้ายสุดเนี่ยผมก็ไม่รู้กี่ปี สักสามปีได้ไหมที่รัฐบาลอาจจะประกาศว่าไม่มีสำเนาแล้วประชาชนถือบัตรประชาชนใบเดียวแล้วก็ทำธุรกรรมภาครัฐได้เลยครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือฝันที่อยากจะไป
ครับถ้าบอกครับเรากำลังเชื่อมโยงทุกๆหน่วยงานเข้าหากันโดยมีประชาชนเป็นผู้ใช้บริการแต่ว่าถนนจะต้องปลอดภัยถนนจะต้องคล่องถนนจะต้องทำให้ทุกอย่างสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้บนมาตรฐานเดียวกันแต่วันนี้ผมเชื่อว่า ราชการเนี่ยไม่ได้บอกว่ามีหลายมาตรฐานหลายแพลตฟอร์มหลายรูปแบบกันอยู่เหลือเกินเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงให้มันเป็นเนื้อที่สามารถที่จะเข้ากันได้ง่ายที่สุดเร็วที่สุดและปลอดภัยที่สุดครับ
จริงๆแล้วต้องเรียนว่ามันมีสองสามเรื่องนะคะคือระบบเราบางครั้งไม่ปลอดภัยและบางครั้งคนของเราไม่รู้เรื่องความมั่นคงปลอดภัย
ครับ เออ
ขาดความเข้าใจเรื่อง Cyber Security
ไม่รู้วันไหนควรเปิดควรปิด
ใช่ค่ะวันนี้ทางกระทรวง ไอ ซี ที ก็มีนโยบายนะคะที่จะผลักดันให้เกิดระบบที่
ครับ
alert เตือนแล้วก็สอนคนนี้นะคะโดยที่ปีหน้านั้นจะมีถึงประมาณสองร้อยระบบด้วยกันนะคะเพื่อทำให้เกิดความมั่นใจว่าสิ่งที่เรากำลังคุยกันเนี่ยหรือใช้บริการของรัฐเนี่ยมันปลอดภัยจริงๆอยากยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งค่ะวันนี้นั้นนอกจากหน่วยงานที่เชิญมาแล้วเนี่ยเรายังไปทำระบบของอ้อยน้ำตาล
อืม
ซึ่งมีการข้าม sector นะคะ ระหว่างผู้ประกอบการซึ่งยื่นเรื่องมาที่อ้อยน้ำตาลนะคะแล้วก็อ้อยน้ำตาลเองก็ต้องเรียกร้องเอกสารเต็มไปหมดเลยนะคะก็ข้ามหน่วยงานเยอะแยะไปหมดเลยอ้อยน้ำตาลจะเป็นหน่วยงานต้นแบบหน่วยงานแรกที่มีการข้าม sector และเอกสารประกอบจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดทั้งระบบนะคะอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งก็ต้องทำให้มันได้มาตรฐานแล้วก็มีความมั่นคงปลอดภัยด้วยก็น่าจะเห็นผลในปีหน้าเลยค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่เราได้เห็นในวันนี้ก็คือเรื่องของเวลาเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของบริการที่จะสร้างสรรค์และก็เกิดประโยชน์มากขึ้นรวมไปถึงพื้นฐานของความปลอดภัยซึ่งคุณผู้ชมเองในฐานะประชาชนนั้นจะได้รับประโยชน์มากที่สุดจากการเปลี่ยนแปลงการบริการของภาครัฐนะครับขอบพระคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงครับท่านผอ.ครับท่านรองครับ และนี่คือเดินหน้าประเทศไทยผมและแขกรับเชิญทั้งสามท่านลาไปก่อนสวัสดีครับ